สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Free Fire นะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ นี่ครับก็ Free Fire แล้วครับ ไม่ตื่นเต้นนะครับน้องๆตอนนี้ครับผมก็โดนแฮก ID นะครับ ใครมาแฮกก็ไม่รู้ ผมก็ต้องเล่น ID ใหม่นะครับ แบบมีคนมาแฮก ID ผมโคตรโกรธเลยครับ ผมจะไม่ให้อภัยเขาเด็ดขาด ดูครับผมจะเข้าไปแล้วนะครับ
เกิดเหตุตำรวจตามจับกุมตัวคนก่อเหตุได้นะฮะหนีไปอยู่ไม่ไกลจากบ้านหลังเกิดเหตุนะครับ เมื่อสักครู่นี้ที่เห็นนะฮะนายอำนวยประสิทธิ์
วันนี้ผมก็จะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ YouTube เป็นแบบใหม่แล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อช่องว่ากวางชวนนักสู้แห่งขุนเขาขุนเขาผู้ชิงนางนะครับ ผมเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะครับ นี่ครับเข้า Free Fire เลยครับ อุ๊ยตื่นเต้นตื่นเต้นนี่ครับคือดีใหม่มีคนมาแฮก ID ครับ แป๊บนึงนะครับผมเข้าก่อน เป็นแบบนี้โคตร
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night. <sighs> I'm starving.
ตอนนี้ผมก็จะหมาป่าเดียวดายนะครับ เดี๋ยวดูครับ กับ FC ที่มีเรื่องเอาเรื่องไหนนะครับ ถ้าไม่เอาเรื่องเดี๋ยวมันจะตกอับนะครับ เดี๋ยวเพื่อนเขาจะด่าผมครับ ผมโดนด่าหลายรอบแล้ว วันนี้ต้องเจ๋งครับ คนบ้านเดียวกันที่อ่อนตาลันเดือดใจอยู่หรือว่าไงเพียง แตกหนึ่งครับ เทพสอง ถ้าใครอยากให้ผมเล่นไฮไลท์เดี๋ยวผมจะมาถ่ายต่อในตอนไปงานวันเด็กมานะครับ จะถ่ายมาให้ดู แบบนี้เลยจริงๆ เล่นไก่ฝั่งนี้เพื่อน เดี๋ยวผมจะเล่นอ้อมหลังนะครับ จะตายไหมเนี่ย อุ้ย จะตายนะครับ แน่นอน ปาระเบิดใส่นะครับ แตกหนึ่ง เพื่อนเกิดใหม่แล้วนะครับ พรุ่งนี้ผมก็จะไปงานวันเด็กแล้วนะครับ ถ้าอยากให้ผมถ่ายอีก เล่นอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะไว้ให้นะครับ ก็ ผมจะปักไว้ให้นะครับ ไม่ต้องหนี ดูนะครับว่ามันอยู่ไหน ตั้งตัวไม่ทันครับ อุ้ย เพื่อน หนึ่ง สอง ถ้าพวกเราแพ้ระวังโดนยิงซ้ำนะ โอ้ เฮ้ย ปืนนี้ผมชอบ ดีเสียเลย สนุก
ที่ยืนอยู่หน้าบ้าน เสียชีวิตเป็นศพที่สอง แล้วไล่ยิงหลานชายของป้าดาจนบาดเจ็บนะฮะ แต่ว่าหลานชายวัย 14 ปีคนนี้ก็
ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ